ท่านผู้ชม วันนี้แอดปู่ย่าเก้าเจ็ดก็พามาบ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ปู่สุวรรณคา จอมปลวกคล้ายพญานาคจอมปลวกที่แปลกที่สุดนะคะ มีสองโงน อันนี้จะเป็น ในนามตามความฝันนะคะ ท่านบอกว่าท่านคือปู่สุวรรณนาคาหงสาวดี อันนี้คือย่าแก้วคำกองนะคะ พระวรกายของท่านร่างกายของท่านจะเป็นสีทองนะคะสำหรับปู่สุวรรณนาคาสำหรับเจ้าย่าแก้วคำกองจะเป็นสีขาวนวลนะคะ หรือสีขาวยองฝ้ายนะคะ แล้วยองฝ้าย
เป็นอะไร
อ๋อเพื่อนพูดเด้
<laughs> อย่าพูดเองได้เลย
สีเออสีขาวยองสีขาวยองฝ้ายนะคะ ท่านพูดว่า
ปุยฝ้
ละ
อ๋อปุยฝ้าย
าย
ท่านพูดว่ายองฝ้าย
ภาษาไทย เออ ภาษาลาวมันยองฝ้ายแม่แล้ว
อ๋อ
เออนะคะ เท่าที่มองเห็นก็คืออ่าสองสองสองเก้าและก็สองสองศูนย์นะคะ แล้วก็แปดห้าแปดเจ็ดเจ็ดห้าห้าสาม
ปู่อาบน้ำไหม
ปู่ลงอาบเอง
สามสามเจ็ดสามนะคะ
ก็ปู่จะอาบปู่
แล้วเลขรถก็คือสี่สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดห้าหกนะคะ แล้วก็ห้าเก้าห้าแล้วก็ห้าสองสี่นะคะ แล้วก็ อ่าสองสามเก้าหนึ่งนะคะ ทุก ทุกคันทุกตะเบียบนิ้วเลยนะคะ แล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ วันนี้แอดแม่น้ำเพนพารวยจะฟันให้เหมือนเดิมนะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ตรงนี้เห็นเป็น แปดแปดนะคะ ตรงนี้เห็นเป็นแปดแปดนะคะ วันนี้นะคะอ่าวันนี้จะฟันเจาะให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอฝากกดติดตามช่องแอด แม่น้ำเพนพารวยด้วยวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ นอยทุกนอยจนถึงมาเลเซียนะคะนอยทุกนอยใครชอบอะไรก็สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคได้ให้เป็นแนวทางไม่มีใครรู้ว่าจอกตัวไหนจอมปลวกแปลกคล้ายกับพญานาคคล้ายหงอนพญานาคคล้ายกับพญานาคตามความฝันท่านบอกว่าท่านคือปู่สุวรรณคาหงสาวดีเดินทางมาจากนครหลวงพระบางกับย่าแก้วคำกองนะคะย่าแก้วคำกองนาคินีร่างกายของท่านจะขาวนวลเหมือนยองฝ้ายนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง เหมือนยองฝ้ายนะคะ
เหมือนปุยฝ้าย
เหมือนเหมือนยอง
ภาษาไทยอะปุยฝ้าย
ยองฝ้ายถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเหมือนสำลีนะคะเหมือนสำลีอ่านะคะท่านบอกว่าสีของท่านจะขาวนวลเหมือนยองฝ้ายหรือเหมือนสำลีในภาษาไทยนะคะ
มีน้ำมีเลยโอ้ซื้อมาแล้วน้ำมะพร้าวด้วยเด้อเฉาะน้ำมะพร้าวมาด้วย
นี่นะคะจะกำลังเตรียมเอาของไหว้มาไหว้นะคะและตรงนี้นะคะ
เทียนอยู่หลังตู้น่ะมี
อ่า วันนี้จะฟันเจาะให้เหมือนเดิมขอให้รวยๆปังๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสี่
แก้วถืออันนี้ไปด้วย
ขอให้ทุกคนได้ความโชคดีนะคะถ้าเรามีความเชื่อและความศรัทธาสิ่งนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่มีใครสามารถที่จะบอกเราได้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ความฝันที่ท่านมาเข้าฝันแล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะวันนี้ขอให้ลูกๆทุกคนรวยๆปังๆนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้แอด อ่าแม่น้ำเพนพารวยด้วยนะคะ ทุกคนจะได้รวยไปพร้อมๆกันนะคะ รูปเหมือนไกลเหมือนนะคะ อันนี้
เอ้า เอ่อ ถังอะ ถ้าพูดถึงจะจะชนแล้วนะ
ใช่แม่ก็ว่าจะสนแล้วนะ อีกนิด